ตะแนว ตอนนี้พี่เสือก็ ไปเก็บกิจการมาแล้วนะ <laughs> กิจการน้ำวันนี้นะฮะที่ ได้มีออเดอร์มาจากทางรีอานะฮะสั่งออเดอร์ผ่านมาทางแอนชาแนลนะครับ สั่งน้ำห้าสิบแก้วนะวันนี้พี่เสือก็ทำน้ำชาแดง นะฮะกับชาเขียวญี่ปุ่นนะครับ หมดเกลี้ยงนะฮะเห็นไหมฮะ หมดเกลี้ยงเลยนะครับหมดทั้งน้ำแข็งนะฮะหมดทั้งน้ำนะทุกอย่างหมดเกลี้ยงนะฮะ ก็เหนื่อยนะครับแต่ก็ดีใจนะที่ได้ขายน้ำนะฮะใครสนใจสั่งน้ำสมุนไพรผ่านช่อง YouTube เสือพาไปนะก็ ติดต่อมาทางที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก สอง ห้า แปด ห้า ศูนย์ นะฮะหรือไม่ก็ไลน์ ไอ ดี Tiger สองห้าหกสี่ นะครับ Tiger สองห้าหกสี่ นะฮะ เหนื่อย อ้าวนะฮะสิ่งที่ เราคอยมาถึงแล้วนะครับทุกท่านนะฮะจำได้ไหมเอ่ยนะฮะนี่นะฮะ ตะแนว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  นะฮะพูดเหมือนจะได้เยอะนะฮะดีใจใหญ่เลยนะฮะมันคืออะไรฮะซองค่าคอมมิชชั่นรีอานะฮะ อยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมนะฮะเห็นไหมครับตะแนวตะแนวตะแนว เดี๋ยวพี่เสือจะมาแกะนะฮะว่า คอมมิชชั่นนะฮะของรีอาในรอบสิบห้าวันที่ผ่านมานะฮะ หนึ่งถึงสิบห้าเนาะนะฮะหนึ่งถึงสิบห้าวันนี้มาจ่ายวันที่สิบเจ็ดนะว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะ ดูให้ดีนะฮะรายละเอียดอะไรบ้างที่มันซ่อนอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดนะฮะคืนนี้เจอกันสามทุ่มครึ่งนะพี่เสือจะเอาไปเล่นเกมนะไม่ใช่เฉพาะคลิปนี้คลิปเดียวนะฮะ คลิปทุกคลิปที่พี่เสือลงวันนี้นะฮะเป็นคำถามในการแจกรางวัลนะพี่เสือวันนี้จะลงไปน่าจะประมาณสิบคลิปนะฮะ คืนนี้พี่เสือแจกของรางวัลทั้งหมดสิบรางวัลนะครับสิบรางวัลฉลอง สี่หมื่นเจ็ดพัน subscribe เอ้ยไม่ใช่จริงๆแล้วพี่เสือตั้งใจจะแจกตั้งแต่ตอน สี่หมื่นห้าพัน นะฮะ สี่หมื่นห้าพัน นะฮะแต่ว่าไม่มีเวลาไลฟ์นะฮะก็เลยรวบยอดระหว่าง สี่หมื่นห้าพัน นะฮะบวก สี่หมื่นเจ็ดพัน subscribe นะครับผม คืนนี้แจกสิบรางวัลนะคำถามอยู่ในคลิปทุกคลิปในวันนี้นะฮะ วันนี้ลงไปสิบคลิปแล้วนะฮะก็อยู่ในนั้นแหละฮะ ทุกคลิปมีคำถามนะฮะ ทุกคลิปมีคำถามก่อนอื่นต้องมาแกะซอง รี อาร์ ก่อน กำลังจะฉีกแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าเอามีดเดี๋ยวมันเห็นเป็นอาวุธนะฮะทุกคนนะฮะ ฉีกเลยดีกว่านะครับ เพราะเราก็คงไม่ได้เอาซองนี้ไปทำอะไรต่ออยู่แล้วนะฮะ อย่าลืมนะครับนะฮะช่วยกันดูคลิปนะครับ วันนี้หรือเมื่อวานหรือวันก่อนก็ได้นะฮะ ลงไปวันหนึ่งก็น่าจะร่วมสิบคลิปนะฮะช่วยกันดูแค่วันละ สองสาม คลิปก็ได้นะฮะ เป็นการสนับสนุนให้ยูทูบเบอร์สายลุงนะฮะไม่ใช่เฉพาะช่องเสือพาไปอย่างเดียวนะฮะช่องอื่นๆด้วยนะครับ ช่องอื่นนะที่เขา ทำอยู่ที่นี่นะฮะ ให้เขามีรายได้โดยการนะฮะดูคลิปนะครับผมนะฮะ ช่วยการดูโฆษณาที่อยู่ในคลิปด้วยนะดูให้จบนะอย่ากดข้ามนะฮะทุกคนนะฮะอย่ากดข้าม พี่เสือแกะซองออกมาแล้วนะครับแกะซองมาแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้ว ตารางค่าคอมมิชชั่นนะฮะวันที่ หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมนะฮะ มองเห็นไหมเอ่ยนะฮะ มองเห็นไหมครับ มองเห็นไหมครับ มองเห็นไหมฮะนี่ฮะ เพราะว่ากล้องหลังมันใช้ไม่ได้นะฮะทุกคนต้องพยายามอ่านเอานะว่ามันเป็นเลขอะไรนะฮะ มันมัวทำไมอ่ะ มันมัวคือ พี่เสือได้ออเดอร์หนึ่งออเดอร์นะครับผมขอบพระคุณออเดอร์นะฮะผมนะฮะจากคุณ เคยา หมวกเมืองฮะขอบพระคุณคุณเคยาหมวกหมวกเมืองฮะ อันนี้คือเป็นรายชื่อของลูกค้าเนาะที่อุดหนุนมานะฮะอุดหนุนผ่านช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ ก็เป็นเซตหนึ่งเซตนะฮะผมหนึ่งเซตคือจะมีสามกล่องนะฮะ พี่เสือได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ มองเห็นไหมครับ มันจางไปเปล่าอ่ะ อ่ะค่อยๆดูนะฮะ แล้วก็ต้องลุ้นเอาเองนะเพราะเป็นเลขกลับนะฮะเพราะพี่เสือใช้กล้องหน้าถ่ายนะฮะ พี่เสือใช้กล้องหน้าถ่ายมันก็จะเป็นเลขประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันอุดหนุนนะฮะผลิตภัณฑ์รีอาลดน้ำหนักนะฮะผ่านช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ ติดต่อพี่เสือมาได้เลยนะฮะ นี่นะครับ ชัดไหมชัดไหมนะฮะเลขอะไรเอ่ยนะฮะ เลขอะไรเอ่ยเลขนี้มีความเกี่ยวข้องกับลุงพลด้วยเนาะนะฮะ ลุงพลเกิดวันที่สิบเก้านะครับ ไทเกอร์สองห้าหกสี่ ไอ ดี ไลน์พี่เสือนะครับไทเกอร์นะฮะสองห้าหกสี่นะฮะหรือไม่ก็เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า ห้า หก สอง ห้า แปด ห้า ศูนย์นะครับ อย่าลืมดูคลิปนี้แล้วก็จำนะฮะรายละเอียด นะที่พี่เสือบอกไปแล้วนะฮะรวมถึงคลิปอื่นๆที่พี่เสือลงในวันนี้นะฮะจะได้ไปเล่นเกมกันคืนนี้นะฮะขอบคุณสำหรับการรับชมเสือพาไปนะครับนะฮะอันนี้คือตังที่เขาใส่ซองมานะฮะส่วนรายละเอียดยอดเงินก็อยู่ในนี้แล้วนะที่ให้ดูเนาะนะฮะ นี่คือซองนะฮะมันมีเศษด้วยเนาะนะฮะขอบคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีและเจอกันคืนนี้สามทุ่มครึ่งครับ ขอบคุณครับ